สนามเบเบดแท้นะ import มาจากญี่ปุ่นนะครับผม รอของนานมาก 14 วันนะตัวนี้ แพ็คมาอย่างดีอยู่นะ สำหรับคนที่อยากได้สนามแท้นะ ของแท้นะโลโก้ beybladex นะ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 900 กว่าบาทนะ อีกนิดนึงก็พันอ่ะ แต่ยังไม่ถึงพันดีว่ะถุงถึงอะไรดีหมดนะ ไอ้ตรงหัวตัวนี้เป็นขาวดำนะด้านบน เอาขาดซะแล้วนะ ช่างมันเลย ไม่ได้เอาไปขายอยู่แล้วเอามาใช้งานนะอ่ะดูหนากว่าของจีน ดูรู้เลยแล้วความเงางามก็ชัดเจน อัตราส่วนเนี่ย มองมองไปเนี่ย จีนเลยนะ อัตราส่วนไม่แตกต่างกันมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูของจีนที่ใช้มา ถามว่าของจีนทนไหมก็โคตรทนอ่ะ ใช้มา6 เดือนนะเนี่ย เดี๋ยวดูเปรียบเทียบให้ดูดิโหอัตราส่วนมันเท่ากันเลยว่ะ แยกไม่ออกเลยว่ะ นะ แต่โลโก้ beybladex ชัดเจนนะตรงนี้ นี่ beybladex ชัดเจนเลยนะโอ้ในสนามจีนอ่ะอยู่ประมาณไม่เกิน200 300นะมันจะมีติดแบบนี้มาให้ใบแบบนี้อยู่ในกล่องแท้มันก็จะมีมาให้ตลอดเลยนะ วิธีการชูดควรชูดประมาณไหนนะ แล้วเวลาเล่นก็อย่าเอาหน้าเข้าไปใกล้ grip lock ให้มา4อันเป๊ะเลยนะใส่เลยดีกว่า เฮ้ยแล้วเหมือนเขาให้อะไรมาด้วยเนี่ย QR code หรืออะไรวะโอ้แจกของขวัญเปล่าต้องเอาไปสแกนอะไรเปล่าแจกเลยนะใครดูคลิปนี้อยู่นะแล้วถ้ามันสามารถเอาไปใช้อะไรได้นะน้องก็เอาไปเลยนะให้ QR code ตรงเนี้ยพี่ไม่เอาหรอกอาจจะมีของขวัญอะไรด้วยนะนี่รหัสอะไรเอาจดไปจดไปหนูใครดูคลิปนี้ก่อนได้ไปเลยนะพี่ไม่สนใจอ่ะนี่อะไรดำๆว่าแกะดูเลยนะเผื่อเป็นของขวัญของแรของอะไร แจกอย่างเดียวอ่ะใครเจอคลิปพี่ก็โชคดีไปอ๋อนี่ไงหนู สแกนเลยนะสแกนเลยนะจัดไปเอาไปใช้ได้เลยนะฮะของแท้มันจะมีแบบนี้นะเอาละเดี๋ยวมาเรามาประกอบกันดีกว่า เรียบร้อย โอเค แน่นหนาดีป่ะ นะ feeling สนามแท้แน่นหนาดีเดี๋ยวขอทดสอบกับโคบอลดากูนหน่อยดิ อะไรวะ พูดแรงไปเหรอ burst เลยเหรอ เอาลงหน่อยดิ เฮ้ย แรงใช้ได้ว่ะโคบอล ยังไง ก็โอเคอยู่นะ ประมาณนี้นะ feeling นะ โอ้ยคิก โอ้ทำไมมันรุนแรง มันรุนแรงจังวะ เบาลงหน่อยดิ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหมันวิ่งโหดมากเลยนะ โชว์อีกคลิปนี่ วิ่งปั๊บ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 เลยนะ ให้ได้นี่หว่า ประมาณนี้นะ feeling อันนี้ก็งานแท้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ feeling